ประตูเปิดออกแล้ว วูยี่อยู่ในระดับไหนกันนะ ทำไมหินในดินแดนต้นกำเนิดทั้งหมดจึงถูกส่งมอบให้กับเขา ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะ มามาเข้ามาเลย ท่านวูยี่ครับ นี่คือสิ่งที่เราหามาได้ทั้งหมดของวันนี้ครับ ฮ่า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 มากกว่าเมื่อวานนิดหน่อย เจ้าทำได้ดีมาก จากนี้ไปเจ้าจะเป็นหนึ่งในองครักษ์ของข้า งานตรวจสอบน่าส่งให้คนอื่นทำแทนซะ ขอบคุณท่านปรมาจารย์อูยี่สำหรับการเลื่อนตำแหน่งให้กับข้า จากนี้ผู้น้อยจะยอมบุกน้ำลุยไฟเพื่อท่าน เออ พอได้แล้ว อย่ามารบกวนข้าที่กำลังสนุกกับสาวๆ ไปซะ ขอรับท่านปรมาจารย์อูยี่ ด้วยหินต้นกำเนิดนี้ เมื่อปรมาจารย์อูเม่งมาในอีกสี่วัน กลุ่มของข้าก็จะมีจำนวนมากที่สุดอย่างแน่นอน เมื่อปรมาจารย์อูเม่งมีความสุข ข้าก็จะสามารถออกจากสถานที่เสงเครงนี้และไปสนุกข้างนอกได้ <laughs> ยินดีกับนายท่านด้วยเจ้าค่ะ นี่เรียกว่าสาวงามอย่างนั้นเหรอ เผ่าวูหลิงนี่มีสุนทรียภาพแบบไหนกัน ดูแล้วช่างน่าอิจฉาตาร้อนซะจริงๆ และอูอี้คนนี้ก็น่าเกลียดยิ่งกว่า เป็นไปได้ไหมว่าเผ่าวูหลิงนั้นยิ่งน่าเกลียด พวกเขาก็ยิ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้น แท้จริงแล้วอูยี่เป็นผู้นำ งั้นจะดีกว่าหากข้าไม่แหวกหญ้าให้งูตื่น ฮ่าฮ่าข้าได้เป็นหน่วยองครักษ์แล้ว เราตามเผ่าวูหลิงคนนี้ไปเพื่อดูสถานการณ์ก่อนดีกว่า เส้นชีพจรหลักจะถูกแบ่งออกเป็นเส้นชีพจรแขนงหลายสิบเส้น และเส้นชีพจรแขนงแต่ละเส้นจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ ผลผลิตของหินต้นกำเนิดในแต่ละกลุ่มนั้นมีเพียงไม่กี่ร้อยก้อน แต่ถ้าหากเอามารวมกันแล้วก็มันก็มากมายโขนึงอยู่ โชคดีที่เมื่อกี้ข้าไม่ได้ไปฉกของอูยี่มา มันเป็นเพียงหินต้นกำเนิดไม่กี่ร้อยก้อนเท่านั้น เอ๋พื้นที่ที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์งั้นเหรอ เหตุใดไม่มีผู้ใดอยู่ที่นี่กันเลยนะ เอ๋ มาเห่าอะไรกันตรงนี้ เอานี่ไปกินซะ รีบใช้แรงลมนี้เพื่อพัดซากศพของสัตว์ร้ายเหล่านี้ออกไป มิเช่นนั้นล่ะก็หากเผ่าวูหลิงมาเจอจะเกิดปัญหาใหญ่ได้ จี้จี้ทั้งนั้นทั้งนั้น เอ๋ชิวชิวน้อย เจ้าเจออะไรงั้นหรอ แสงสว่างเบื้องหลังภูเขาลูกนั้นคืออะไรกันแน่นะ สามารถดึงดูดความสนใจของชิวชิวน้อยได้ คงไม่ธรรมดาแน่ๆ มีสัตว์ร้ายต้นกำเนิดมากมายที่อยู่ตรงนั้น หรือว่าหากต้องการไปที่นั่นต้องฆ่าสัตว์ร้ายต้นกำเนิดเหล่านี้ก่อน หากบุกเข้าไปตรงๆแล้วก็การเคลื่อนไหวนี้จะมีเสียงดังเกินไป น่าจะดึงดูดความสนใจของเผ่าอูหลิงได้ หาทางดึงดูดพวกมันมาที่นี่แล้วกัน งานนี้เป็นงานของเจ้าแล้วนะ ชิวชิวน้อย ฉันเลือกนาย ชิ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  ชิวชิวน้อย จงพุ่งทะยาน ชิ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  ชิวๆน้อยเจ้าทำได้ดีมากเลย สัตว์ไร้ต้นกำเนิดที่นี่แตกต่างจากที่อื่นจริงๆและที่นี่ก็มีหินต้นกำเนิดระดับสูงมาก ชิวๆน้อยช่วยข้าอีกทีนะ
ถ้าใครดูไม่ออกชิวๆน้อยโดนข่มขืนหัวใจอยู่นะครับชิวๆน้อยไม่ได้เต็มใจเลย
จงโพยพุ่งชิวๆน้อย
ก็อย่างที่เห็นแล้วครับท่านผู้ชม
หลังจากฆ่าสัตว์อสูรสามสิบตัวในดินแดนต้นกำเนิดข้าได้รับหินต้นกำเนิดมาสิบเจ็ดชิ้นหากฆ่าพวกมันทั้งหมดแล้วก็ก็จะได้อย่างน้อย แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้น เอ๊ะเสียงอะไร ทำให้ฝูงสัตว์ตกใจงั้นเหรอ ฮึไปกันเถอะ โถน่าเสียดายจังพวกมันไปพื้นที่เหมืองของเผ่าวูหลิงอย่างนั้นเหรอ